รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Ideas Today by Hafele.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับ idea อันชันฉลาดเพื่อบ้านสวยๆของคุณกับวิกกี้และรายการ Ideas Today by hafele ค่ะ idea ของเราในวันนี้คือ Storage Solutions หรือการจัดเก็บของให้เป็นระเบียบภายใต้คอนเซปต์ Thinking Ahead จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับปัญหาในการจัดเก็บสิ่งของก็ยังคงเป็นปัญหาโลกแตกสำหรับใครหลายๆคนนะครับ โดยเฉพาะเจ้าของบ้านที่มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัด วันนี้รายการ Idea Today by h e f e l e จึงนำ idea Thinking Ahead Storage Solution มาให้ได้ชมกันครับ ซึ่งเป็น idea การใช้พื้นที่อย่างชาญฉลาดในการจัดเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบในพื้นที่พักอาศัย ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดมิเนียม ที่จะต้องถูกแบ่งสัดส่วนพื้นที่ใช้งาน หลักๆ แล้วจะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องนอนหรือส่วนต่างๆ ภายในบ้าน ไม่เว้นแต่พื้นที่ใต้บันไดที่นอกจากจะจัดเก็บข้าวของแล้วเฟอร์นิเจอร์สวยๆ แบบนี้ยังช่วยเพิ่มดีไซน์และความสวยงามให้กับบ้านของคุณได้อีกด้วย นอกจากเฟอร์นิเจอร์หลักๆ แล้วนะครับ ยังสามารถเพิ่มเติมเสริมแต่งด้วยตู้และลิ้นชักเก็บของแบบต่างๆ ชั้นวางหนังสือและบันไดสุดเก๋ ระบบไฟ แอล อี ดี ที่ช่วยเพิ่มแสงสว่างและความโดดเด่นให้กับเฟอร์นิเจอร์ ตลอดจนมินิบาร์ ทีวี lift up เพื่อเพิ่มความบันเทิงภายในบ้านครับ นอกจากตู้และลิ้นชักแบบต่างๆ แล้วนะครับ idea ของเตียงพับได้ก็ยังคงได้รับความนิยมไม่น้อย เพราะหลังจากช่วงเวลาของการพักผ่อน คุณก็สามารถพับเก็บเตียงเข้าที่ และก็จะได้พื้นที่ว่างสำหรับทำกิจกรรมอื่นๆ นั่นเองครับ
คุณผู้ชมคะห้องทำงานที่มีเอกสารและอุปกรณ์มากมาย มีความจำเป็นต้องจัดระเบียบสิ่งของที่ยอดเยี่ยมเช่นกันค่ะ
ถึงแม้ว่าออฟฟิศของเราจะมีพื้นที่จำกัดแค่ไหน แต่ถ้าหากมีการจัดสรรให้ได้เกิดประโยชน์การใช้สอยอย่างคุ้มค่าที่สุด ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ตู้เก็บเอกสารและลิ้นชักแบบต่างๆ ย่อมเป็นตัวเลือกลำดับแรกๆ ที่นำมาใช้ในออฟฟิศทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าตู้เหล่านั้นบานใหญ่เทอะทะก็ไม่เกิดประโยชน์แน่นอน และที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่นี้ก็คือ idea การจัดสรรพื้นที่ในออฟฟิศทั่วไป หรือจะประยุกต์เป็นโฮมออฟฟิศก็ได้นะครับ ตู้ธรรมดาธรรมดาที่เปิดออกมาแล้วกลายเป็นพื้นที่สำหรับทำงาน โต๊ะทำงานที่ปรับระดับด้วยระบบ Lift Up ไฟ แอล อี ดี เพิ่มความสว่างและความสวยงาม โต๊ะทำงานขนาดเล็กที่พับเก็บได้ ห้องทดลองขนาดเล็กที่มีพื้นที่การจัดวางของได้สารพัด ไม่ว่าพื้นที่การทำงานของคุณจะมีจำกัดแค่ไหน ข้าวของอุปกรณ์สำนักงานเยอะแยะจนน่าปวดหัว รับรองว่า idea นี้เอาอยู่แน่นอนครับ
คุณผู้ชมคะเรื่องราวของ Storage Solutions ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ครั้งหน้าอย่าลืมติดตามชมว่าวิกกี้จะมี idea อะไรมาฝากกันอีก สำหรับวันนี้เวลาของรายการ Ideas Today by Hafele หมดลงแล้วนะคะ พบกันครั้งหน้าทุกวันอาทิตย์ในเวลาหกโมงห้าสิบห้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะ สำหรับวันนี้วิกกี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครบรอบ ยี่สิบ ปีเฮเฟเล่ แจกทุกภาค แจกทุกเดือน เพียงซื้อสินค้าครบ ห้าร้อย บาทที่ร้านตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการ รับทันทีคูปอง หนึ่ง ใบ ร่วมลุ้นรางวัลมูลค่ามากกว่า สาม ล้านบาท ส่งคูปองได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รีบส่งเข้ามากันเยอะๆนะครับ